เราคุยกับน้องเขาได้3 เดือนแล้วพี่ตั้งแต่คุยกัน3 เดือนเนี่ยยังไม่เคยเห็นน้องหน้าสดเลย ผมแบบค่อยๆคุยเลยพี่ผมแบบไม่ได้รีบเลย
อ่า
เพราะน้องเขายังเด็กไงหางกับผม12
เออ่
ปีอะรอบนึงจริงๆผมมาคุยกับใครผมไม่เคยปิดอยู่แล้วพี่
อ่า
ถ้าเกิดผมคุยกับใครอะไรเงี้ยผมก็แบบว่าสบายๆพี่
เออ
พ่อเขาที่เป็นในไลฟ์ก็คือตามลูกเขาไปกลับบ้านนะพี่
เออ
ตามลูกกลับบ้านครับจริงๆพี่ตามลูกกลับบ้านใช่ครับ พ่อเขาจริงๆเขาไม่ได้เล่น TikTok ครับแต่ว่าเขาก็ดูเฉพาะลูกสาวเขาอะไรครับ
เออ
ถ้าเกิดไลฟ์กับเราอะไรเงี้ยครับเขาก็เคยตามลูกเขากลับบ้านครั้งหนึ่ง
เรามี
กลางไลฟ์เขาก็ ถ้าน้องเขาไปเองกับเพื่อนพ่อเขาก็ไม่ตามครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าน้องมากับผมพ่อเขาก็ตามครับ
เหรอคะหรือว่าไง
ไม่พี่จริงๆไม่ได้เปิดตัวพี่เพราะว่าผมมาไปดูบอลไทยทุกนัดอยู่แล้วครับ จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็ไปเชียร์ทีมชาติไทยทุกนัดอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้นัดที่เจอจีนกับเจอเกาหลีใต้อะตอนนั้นเรายังไม่มีคนคุย
เออ
เราก็ไม่ได้ชวนใครไปดูแต่ว่าบังเอิญเราคุยกับน้องเขาได้3
ไม่มีใครไปอ่า
เดือนแล้วพี่
อ่า
เราก็ลองชวนน้องเขาดูไง
อ่า
ว่าอยากไปไหมไปดูบอลด้วยกันอะไรเงี้ยพี่แล้วน้องเขาไปพอดีใช่ครับก็เลยไปดูบอลด้วยกันครับ
เออ สามเดือนสามเดือนเรียกแฟนได้ยัง
ยังไม่เรียกแฟนเลยพี่
เออ
เพิ่งคุยกันสักไม่พี่ผมแบบค่อยๆคุยเลยพี่ผมแบบไม่ได้รีบเลย
อ่า
เพราะน้องเขายังเด็กไงหางกับผม12
เออ่
ปีอะรอบนึง
อุ้ย ไม่เป็นไรนิกกี้หน้าเด็กได้อยู่
เออ
ฉีดหน้ามาฉีดหน้ามา ฉีดหน้ามาพี่
แต่แบบว่าชาว FC ก็ฮือฮาไงว่าเปิดตัวแล้วเหมาะสมน่ารักกุ๊กกิ้ง
ครับ
เออ
กิ๊งอะไรเงี้ย
อ๋อครับพี่ไม่ใช่บังเอิญว่าเราไปนั่งข้าง รีซอร์กับเกสวรินทร์พอดี
อ่า
ไปนั่งข้างพี่เกตก็เลยได้บารมีพี่เกตคนถ่ายพี่เกตก็แบบติดเราไง
เออ
อะไรเงี้ยพี่
จอใหญ่ในนั้นเลยนะ
ใช่ไหมพี่เห็น
ขึ้นจอเลยนะคนสองคนน่ะ
ตกใจไหมตกใจไหมตอนเห็นเราในจอ
ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ว่าขึ้นจอใหญ่
เออถ้าเกิดรู้ล่ะ
เพิ่งไป ถ้ารู้ก็นี่ซะหน่อย แอคซะหน่อยพี่ไม่รู้เพิ่งมาเห็นใน TikTok ครับพี่ ใช่ครับว่าขึ้นจอใหญ่ครับพี่
แล้วน้องเขาว่าไงบ้างคะเขาแบบมีเขินมีอะไรไหมเอ่ย
น้องเขาก็เขินพี่เพราะว่าปกติเขาไม่เคยมาดูบอลอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใช่ครับแต่ว่าเขาก็ดีใจมั้งเพราะว่าเหมือนใน TikTok คนดูน้องเขาเยอะ
เออ
ใช่ตั้งแต่ทำ TikTok มา คนไม่เคยดูน้องเขาแบบ3 ล้านวิวอะไรเงี้ย แล้วน้องเขาก็ถ่าย TikTok ในสนามบอล
เขาเปิดใจที่เอ้ยเขาดีใจที่ได้เปิดตัวกับเราด้วยหรือเปล่า
อะไรครับพี่
ต้อง3 เดือน
จริงๆผมมาคุยกับใครผมไม่เคยปิดอยู่แล้วพี่
อ่า
ถ้าเกิดผมคุยกับใครอะไรเงี้ยผมก็แบบว่าสบายๆพี่
เออ
เหมือนคนทั่วไปไง
แล้วพ่อแม่น้องเขาไฟเขียวยังพี่นิกกี้
คือจริงๆผมก็ไฟเขียวยังอันนี้ผมก็ไม่รู้ครับพี่แต่ว่าผมก็ไม่ได้รีบกับ
เออ
น้องเขาเลยครับเพราะว่าเขาก็เพิ่งอายุ21
เออเห็นว่ามาเม้นใน ไลฟ์ตลอดเลยพ่อเขาใช่ไหม
ครับ อ๋อพ่อเขาที่เป็นในไลฟ์ก็คือตามลูกเขาไปกลับบ้านนะพี่ ตามลูกกลับบ้านครับ
จริงไหม
อ๋อ
จริงๆพี่ตามลูกกลับบ้านใช่ครับ
เขาไม่ได้มาส่องลูกว่าเอ้ยลูกทำอะไรอยู่กับเราไง
พ่อเขาจริงๆเขาไม่ได้เล่น TikTok ครับแต่ว่าเขาก็ดูเฉพาะลูกสาวเขาอะไรครับ
เออ
ถ้าเกิดไลฟ์กับเราอะไรเงี้ยครับเขาก็เคยตามลูกเขากลับบ้านครั้งหนึ่ง
เรามี
กลางไลฟ์เขาก็ ถ้าน้องเขาไปเองกับเพื่อนพ่อเขาก็ไม่ตามครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าน้องมากับผมพ่อเขาก็ตามครับ
เฮ้ย
สามทุ่มครึ่งเขาก็ตามนะครับ
เออ
แล้วเวลาเขาตามกลางไลฟ์เรานี่ตกใจหรือ
เออเก่งไหม
เราก็สะดุ้งกับพี่แต่ว่าพ่อเขาตามเพราะว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นแฟนคลับเรา <laughs> ตั้งแต่
เออ
ทำรายการกับป๋องกพล
อ่า
ตั้งแต่ทำรายการสมัยแสบๆกับป๋องกพลเขาก็คงรู้ว่าเราแบบว่า ไม่ธรรมดา
เออ
อะไรเงี้ยแล้วเขาก็คงแบบตกใจว่ามาแบบมาจีบลูกสาวเขา
อ่าอ่า
อะไรเงี้ยครับเขาก็เป็นห่วงลูกสาวเขานิดนึงครับ
เออ
นะฮะแล้วยังไงฮะเราจะผ่านด่านนี้ไปได้ไหม
เราก็จริงๆแล้วผมไม่ได้รีบเลยพี่ผมก็แบบว่าวันๆก็เหมือนแบบเหมือนเด็กวัยรุ่นเลยพี่ไปรับน้องเขาทานข้าวแล้วก็
อืม
อืม
ไปส่ง
เออ
ตรงเวลาเจอกับน้องเขาน้องเขากำลังจะไปรับกลับไปรับปริญญาที่อังกฤษเดือนหน้านะครับ
เออ
อุ้ยน้องเขาดูโปรไฟล์เลิศๆเนาะ
ใช่ครับพี่ โอ้โหโปรไฟล์เขาต่างกับเราเยอะเลย
เออแล้วยัง
เออ
เขาดีมากเราจบกศนน้องเขาจบอังกฤษ
ไงอ่ะ
เออ
อะ
อ๋อ
ใช่พี่ต่างกับเราเยอะเลยเราแบบกะเลวราชเลยอะ
เออ
น้องเขาคุณหนูเลย
อ๋อ อ่ะแล้วเราพูดเสียงดังนี้น้องเขาว่าไงอ่ะ
เราคนใต้ <laughs> เราคนใต้พี่คนใต้พูดเสียงดัง
น้องก็ไม่ตกใจอ่ะ
เขาก็ไม่ตกใจพี่เขาอาจจะชอบคนรั่วๆมั้ง
เออ
ผมว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงสวยชอบคนรั่วไง
อ๋อ อ๋อแล้วเวลาพูด
เออ
ใช่พี่
กับน้องใช้โทนไหนลงมาหน่อย
ว่าไงจ๊ะหนูจ๋า
เออ
<laughs> นี่
มันต้องย้อนกลับตัวเองไปเป็นเด็กอีกครั้งไหมพี่นิกกี้
ก็ย้อนตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะพี่เหมือน คนเขาก็บอกว่าเราดูแบบว่าเด็กลงดูมุ้งมิ้งขึ้นอะไรเงี้ยพี่เพราะว่าคุยกับเด็กมันก็มี
เด็กลง เออ
feel แบบคุยกับเด็กอะพี่
เออ
ปกติไม่ได้แบบคุยกับนี่ เหมือนพี่คุยโทรศัพท์ตอนสมัย
อ่ะเป็นไงบ้าง
มัธยมอะ
เออ
คุยโทรศัพท์แบบ
สวัสดีค่ะ
ทิ้งไว้5 ชั่วโมงแล้วก็หลับคาสายอะไรเงี้ย
มันเป็นแบบนั้นเหรอของ
ได้เลยเหรอ
สมัยเหมือน PCT สมัยก่อนนะ
เออ
ตอนนี้เป็นเหรอตอนนี้เป็นเหรอ
แล้วเราเป็นไหม
ไม่ได้เป็นแต่น้องเขาบอกว่าห้ามวาง
อ่า ต้องเปิดกล้องนอน
แล้วคุยอะไรให้น้องฟังอ่ะ
ขนาดนั้นไหมต้องเปิดกล้องนอนหลับด้วยกันไหม
อะไรครับ ไม่ได้เปิดกล้องครับเพราะว่าตั้งแต่คุยกัน3 เดือนเนี่ยยังไม่เคยเห็นน้องหน้าสดเลย
เออ
แรงมาก
ไม่ใช่พูดจริงน้องเขาก็เลยไม่เปิดกล้อง ไม่ใช่แต่หน้าเขาหน้าสดก็น่ารักแต่เพียงแต่ว่าเขาอะผู้หญิงบางทีเขาแบบว่าไม่อยากให้เห็นเขาหน้าสด
เออ อ่า ยังเขินเขิน
เขาก็เขินๆอยู่เพราะคนเพิ่งคุยกันเขาก็ไม่ได้เปิดกล้อง
เออ เออ
อ่ะแล้วตอนน้อง
แต่หน้าสดก็น่ารัก
เออ
ใช่
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นแต่ว่าเคยเห็นตอนป่วยตอนใส่แมสเห็นแค่ตาก็น่ารักแต่ว่าเปิดปากมาก็น่ารัก
อ่า
ไม่ใช่ผมพูดจริงๆน่ารักยังไงก็น่ารัก
เราเคยถามเขาไหมแบบว่าเอออยากเห็นหน้าสดจังอะไรอย่างเงี้ย
เคยพูดเพราะว่ายังไงก็น่ารักผมก็บอกว่ายังไงก็น่ารักแต่ว่าน้องเขาเด็กดิเขาก็ยังแบบว่าเขินๆอยู่ไง เขินๆอยู่เพิ่งคุยกันเองพี่3 เดือน
ไม่แล้วความดังของเรามันทัดทานใจเขาไหมคะว่าโอ้พี่นิกกี้คนดังนะแฟนเต็มหมด
ฮะ ผมไม่ดังเลยพี่
อืมอะไรมันไม่ดัง
ผมจะมาดังอะไรพี่แจ๊กกะลีน
พูดชื่ออีกแล้วไอจงไอจีแล้วเออ
ฮะ มีแต่ดังในเรื่องไม่ดี เรื่องดีๆไม่มีเลย
แล้วน้องเขากลัวไหมเขาไม่กลัวก็ไม่กล้าเข้ามาสิเนอะ
ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขา กลัวไหมพี่แต่ว่าบังเอิญว่าน้องเขาเทสเขาอาจจะชอบแบบว่าผู้ชายแบบรั่วๆเฉยๆพี่
อ่าอ่าอ่า
อาจจะชอบผู้ชายแบบ รั่วๆแบบผมอะ
เออ
ไม่เครียดไม่อะไรเงี้ย
ไหมอ่ะพ่อเขาเตือนไหมพ่อเขาเป็นแฟนคลับเราอะไรแบบเนี้ย
คุณพ่อก็น่ารักกับผมนะครับจริงๆแล้วมีแบบว่ามีเรียกคุยแค่วันเดียวครับ
อืมอุ้ยเรียกคุยเปิดใจเลยไหม
อะไร
มีเรียกคุยวันเดียวครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่เคยเจอคุณพ่อครับคุณพ่อแค่แบบว่าขอคุยกันหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
กินกาแฟกันตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตี 2กว่ามั้ง
อ๋อกาแฟ
อ๋อ
นั่งดื่มกาแฟกันครับนั่งคุยกันครับอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆอะไร
กี่โมงอะ
ตาตื่นเลยไหม
พี่
กินตีสองนอนกี่โมงอะ
กาแฟ
โอ้โหก็ตี 2:30อะผมยังนั่งตาอย่างนี้อยู่เลยอะ
ก็คือหลังจากนั้นก็คือผ่านเลย
คือเขาฝากฝังหรือเขายังไง
แต่ว่าคุณพ่อก็น่ารักครับล่าสุดก็ซื้อขนมปังซื้อเกาลัดมาให้ผมอะไรเงี้ยพี่
เออ
อ๋อ
ไอ้ที่คุยกันคือเขาฝากฝังหรือเขาห้ามอะไรเรา
เขาก็เป็นห่วงลูกสาวเขาครับพี่เพราะว่าลูกสาวเขายังเด็กอะไรเงี้ยแล้วเราก็ภาพลักษณ์เราก็เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
สวยหรู
ก็ภาพลักษณ์เราก็อย่างที่รู้กันอยู่พี่ <laughs> ใช่ไหมล่ะเขาก็แค่เป็นห่วงลูกสาวเขาอะเราก็เข้าใจนะ
อ่ะ
เราก็เข้าใจว่าถ้าเกิดเรามีลูกสาวแล้วคนอย่างผมมาจีบอะ
อืม
เผลอๆผมไม่ให้ด้วยนะ
อ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพราะภาพลักษณ์ผมมันดูไม่ดีไง
เออ
เออ
แล้วเราจะพิสูจน์เขาอย่างไง
ใช่ไหมพี่แต่ ตอนนี้ก็คือแบบว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปเลยพี่ไปรับทานข้าว
อืม อ่า
มาส่งที่บ้านเหมือนเด็กมัธยมเลย
อ่า
ใช่พี่
ก็เรียกว่าสอบผ่านในระดับหนึ่งไหมเพราะพ่อเขาก็หลังจากวันนั้นก็คือก็โอเค
ก็น่าจะดีขึ้นกว่าวันแรกเยอะพี่
แสดงความจริงใจอะเนาะ
เข้าตามตอกออกตามประตู
ใช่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 ไปส่งลูกสาวเขาก็ไปไหว้คุณพ่อคุณแม่เขา
อ่า
อะไรเงี้ยครับพี่
ด้วยความที่อายุมันต่างกันเรากลัวเรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรไหมที่มันเป็นปัญหา
มันก็ไม่กลัวพี่มันก็สบายใจอะเพราะว่าสมัยเราเด็กๆอะอุ๊ยน้ำลายผมไหลพี่โทษดิ
เออได้ได้
สมัยผมเด็กอะผมก็ชอบผู้หญิงโตกว่าไง
อ่า
แต่พอเราอายุแบบเลข3กว่า เริ่มชอบเด็กๆแล้วเริ่มชอบเด็กๆแล้ว
เอาเหมือนกันเข้าปะ
รู้สึกว่ารุ่นเดียวกับเราเนี่ยเริ่มโตไปแล้ว ใช่ใช่พี่
มันใช่แนวแล้วมันเป็นแนวเรารู้สึกเราค้นพบแนวตัวเองถูกไหม
ค้นพบแล้ว
อ่า
ว่าเราคุยกับเด็กเราก็ชุ่มชวยแล้วเราชอบแล้วใช่พี่
แสดงว่าต้องมี feel พาไปดูหนังอะไรอย่างงี้ปะ
ก็มีพาไปดูหนังบ้างกับพี่แจ็คลินแต่ว่าผมทำงานเยอะด้วยพี่ เรียกชื่อเพราะพี่แจ็คลินเจอมาตั้งแต่เด็กก็เลยเรียกชื่อกันก็เลยแบบว่าเรียกพี่มองผู้ชายตลอดเลยนะพี่แจ็คลินนะ
ผู้ชายเดินออกมา
พี่สัมภาษณ์ผมแต่พี่มองอะไรผู้ชายเลยอะ พี่แจ็คลิน
เรารู้จักกันมานาน
ไอ้พวกผู้ชายก็ขยันมายืนให้เขามองจังเลย
รักนี้มันดียังไง
ครับพี่
รักนี้มันดียังไง
น้องน้องน่ารักตรงไหนน่ะ
น้องเขาก็ น่ารักทุกอย่างนะครับ เขาก็น่ารักทุกอย่างนะพี่เขาก็เป็นเด็กแต่ว่าความคิดเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยพี่
อืม
ไม่ได้แบบว่างองแงงองแงงเลยครับ
ค่ะเรื่องแต่งงานก็คงต้องไว้ก่อนเนาะตาม
แต่ครั้งนี้เรา
step แต่งงแต่งงาน
โอ้แต่งงานก็คงอีกนานนะพี่เพราะว่าน้องเขาเพิ่ง21
เออ
22ครับพี่แจ็คกะลิน
แล้วเราจะเรียกแฟนตอนไหน
ยังไม่ได้เรียกแฟนเลยพี่
ไปตอนไหน
รอก่อนเดี๋ยวรออีกสักพักก่อนดีกว่าเพราะว่าเกรงใจคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยครับพี่
เออ
แล้วเรามีเผื่อใจหรือว่าอะไร
แปลว่าต้องขออนุญาตพ่อเขา
ครับ
ไหมมีเผื่อใจไหมหรือว่าทุ่มเต็มที่
เปิดใจคือไงพี่
ใจ
อ๋อเผื่อใจไม่มีพี่ตอนนี้คุยคนเดียวเลยเพราะว่าตั้งแต่บอกว่ามีคนคุยเนี่ยยิงหายหมดเลย
อืม
ไม่มีแล้ว
ไม่ดีแล้ว
หายหมดเลยไม่เหลือแล้วเหลือคนเดียวแล้ว
มันดีแล้ว
แต่มันก็ดีแล้วครับพี่
ไม่เชื่อขอดู direct หน่อยค่ะ
อะไรนะครับ
ดู direct ตอนนี้เลย
เอาไม่ได้สิจ้า แกล้ง
แล้วอย่างตอนรับปริญญาเราไปด้วยไหม
รับปริญญาเขาไปรับที่อังกฤษครับผมไม่ได้ไปครับพอดีวันที่เขารับปริญญาผมติดถ่ายงานครับพี่
หรือว่าจะมีเซอร์ไพรส์
ถ่ายหนัง อะไรครับพี่
จะมีเซอร์ไพรส์ไหม
ย้อนหลังย้อนอะไร
เออ
คงไม่มีเซอร์ไพรส์พี่เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อตั๋วไปจริงๆครับพี่
ไม่น้อยใจ
ใช่ใช่ครับอาจจะมีแค่ของขวัญให้ตามหลังเฉยๆครับ
ยังเป็นหนุ่มสายเปย์เหมือนเดิมนะ
อะไรครับพี่
ยังเป็นหนุ่มสายเปย์
จริงๆก็ไม่ได้ไปพี่ผู้ชายทั่วไป
แต่แค่ชอบเซอร์ไพรส์
ผู้ชาย ก็เป็นผู้ชายทั่วไปที่แบบว่าก็ให้คนคุยเฉยๆพี่ไม่ได้แบบว่าสายเปย์อะไรครับ
น้องเขาชมไหมว่าพี่นิกกี้หล่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชมเลยพี่
อ้าวแล้วคุยอะไรกันนะ
ไม่เคยชมเลยเขาบอกว่าเขาชอบขาวตี๋
เอ้า
แต่ว่าอาจจะแบบว่าเราอารมณ์ดีไงอยู่กับเราแล้วแบบว่ามีความสุขหัวเราะอะไรเงี้ยพี่
แล้วก็ไม่พูดชมอะไรเลย
ไม่เคยชมเลย
อ่ะแล้วอยู่กันยังไงรู้ว่าเขาเรา happy เขา happy
น่าจะอยู่กับเราแล้วเขาก็แบบหัวเราะร่าเริงมีความสุขอะไรแค่นั้นนะครับ
เพื่อนเพื่อนเราโอเค
อะไรนะครับ
เพื่อนเพื่อนเราโอเค
เพื่อนๆเราโอเคอยู่แล้วพี่เพราะเพื่อนเรามีแต่กันเลวราชไงแต่เพื่อนๆเขาไม่รู้
อ่า
แต่เพื่อนๆเราก็มีแต่นี่แหละไอ้พวกเลโออะไรเงี้ยโอเคอยู่แล้ว <laughs> ใช่